สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และวอลเลย์บอลอาเซียนกรังด์ปรีซ์นัดสุดท้ายก็มาถึงแล้วครับ เมื่อสาวไทยของเราโคจรมาพบกับทีมสาวเวียดนาม ต้องเรียกว่าแต่ละทีมชนะมา 2 นัดรวดเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ 3-0 เซตทั้ง 2 นัดเหมือนกันซะด้วย และในนัดนี้ครับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าเขาเจอไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วในปีนี้ เขาแพ้มา 3 นัด นัดนี้นะจะเป็นนัดที่พวกเขาจะชนะไทยสักทีหนึ่งแหมพูดเกินไปนะครับ และบางคนก็บอกว่า เวียดนามเจอไทยทีไรก็เผยจุดอ่อนให้ไทยเห็นทั้งหมด แต่อย่างไรที่เราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนาม แบบว่าก่อนเกมสดๆร้อนๆในอีกไม่กี่นาทีนี้ ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าพวกเราได้ตื่นเต้นสาวเวียดนามทำสถิติได้เลย ขอให้โชคดีสำหรับเกมนี้ เอาอย่างนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมของเราเพียงต้องการชัยชนะแค่หนึ่งครั้ง เพื่อเอาใจแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามของเราเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้โฟทีของเราเนี่ยนะและทีมประสบความสำเร็จในนัดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราจะสู้ประเทศไทย เราเนี่ยเล่นไม่เร็วเลยไม่ได้คะแนนจากไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพบกับประเทศไทยทีมเจ้าบ้านแข็งแกร่งพอๆกันสาวๆของเราจึงต้องคว้าทุกโอกาสเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในนัดนี้นัดสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าประเทศไทยจะใช้ทีม U15 มาแข่งขันในนัดนี้ แล้วเวียดนามของเราจะได้มีลุ้น <laughs> ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันก้าวทีละก้าวทางจิตใจเพื่อที่จะดีขึ้น หรือมันจะเสียโอกาสกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า 3-0 พูนสวัสดิ์เพื่อคนไทยอีกแล้ว 3-0 นี่หมายถึงว่าจะแพ้ไทย 3-0 เซตอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้เวียดนามของเราเนี่ยชนะ ต่อมาบอกว่ามุ่งมั่นว่าประเทศไทยจะเป็นแชมป์อันนี้พูดได้อย่างถูกต้องครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหวังว่าสาวๆทีมเวียดนามของเราจะชนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าวันนี้ทีมจะชนะไทย เพราะไทยของเขาเนี่ยมันกรอบแล้ว โอ้โห ถ้าไทยกรอบเวียดนามก็ไม่แน่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาเลยสาวๆเวียดนามไดมอนด์ของเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาเลยสาวๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องใช้อารมณ์พวกเขาก็เหมือนกับเราขอให้เวียดนามของเราเนี่ยชนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามฉันจะเป็นแชมป์ไทยแลนด์เจอกันทัวร์นาเมนต์หน้านะทุกคนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำลายสนามกีฬาของประเทศไทยกันเถอะเวียดนามแหมเอาอย่างนั้นเลยครับแฟนเขามาเต็มสนามกันนะครับของไทยเราเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหนี้เก่าได้เวลาก็ต้องชดใช้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเรากำลังตั้งตารอดูวอลเลย์บอลหญิงของเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้เวียดนามชนะครั้งนี้มันจะเป็นการชนะครั้งใหญ่ 3-0 เซตคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพรพันธ์ของไทยนี่ดูจ้ำม่ำจังหนักเกินไปไหมสำหรับ2 วันที่ผ่านมาเธอผ่านมาได้อย่างไร แหมมาแซวกัปตันของเราเดี๋ยวโดนจัดเต็มนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาดูกันว่าการหาของขวัญครั้งนี้มันจะต่างกันไหมหมายถึงแชมป์ใช่ไหมครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าวันนี้ทีมหญิงเวียดนามของเราจะชนะทีมหญิงจากประเทศไทยต่อมาบอกว่าแต่สาวเวียดนามสีทองของเรานะพวกเธอครั้งนี้จะพยายามอย่างหนักคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชีวิตของชาวเวียดนามเต็มไปด้วยแรงศรัทธาและความหวังในทีมหญิงของเวียดนามขอให้ทีมของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่นใจเพราะสีธงของเราเนี่ยมันช่างสดใส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีนี้เจอกันครั้งที่ 4 เสร็จไปแล้ว 3 ครั้งที่ผ่านมาเหลืออีกหนึ่งนัดนี้เราจะต้องมาทวงเกียรติยศคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอ่ะยังฮอตพอตอีกเลยครับฮอตพอตไทยมากจะเผ็ดมากแต่สาวๆของเรายังสามารถกินได้เอาที่สบายใจเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าทีมนี้ของประเทศไทยฉันหวังว่าเวียดนามจะเล่นได้ดีอย่างสม่ำเสมอการแข่งขันนัดที่ 4 นี้เวียดนามแพ้ประเทศไทยรอบที่ 4 อันนี้น่าจะจริงที่สุดนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามเจอประเทศไทยมันเหมือนกับว่าพวกเขาจะเปิดเผยจุดอ่อนทั้งหมดออกมาต่อมาบอกว่าประเทศไทยเล่นแบบนี้เวียดนามยังมีสิทธิชนะถ้ามั่นใจไม่ป่วยจีนและคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่ามันน่าจะพอดีกันนะ 50-50 เรียบร้อยนะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเรียกว่าก่อนเวลาการแข่งขันอีกไม่นานที่สาวไทยจะทำการแข่งขันขอเสียงเชียร์จากแฟนวอลเลย์บอลไทยหน่อยครับผมสาวไทยสู้ๆขอให้คว้าแชมป์นัดนี้ได้แบบสบายๆชิวๆ 3-0 เซตไปเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ